สวัสดีครับผม ไวพจน์ ชาแนล สวัสดีตอนเช้าๆ ครับ กรีดยางป่า251 พี่น้อง เทน้ำพร้อมได้พี่น้องมื้อนี้ หลายวันแล้วไม่ได้กรีดนะครับ ที่ไหลอยู่บ่ หน้าคือดำมาละ จะไหลดีไหม โอ้ย ใส่ได้ ตกดีจริงๆ ฝนก็ได้ จกพี่น้อง จกหน้าต่ำ จนใหญ่ก็ได้ จวด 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 จน ก้อนยางก็สวย ไม่ได้กรีด 3 วัน 4 วัน ขนาดไม่ได้กรีดหลายวันยังไหลเร็วอยู่ อ้าว ตก ตก <laughs> อยากให้จก มับ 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 เทน้ำพี่น้อง เทน้ำแล้วก็จก ริมก็จำ โอ้ เต็ม เอาพี่น้อง กรีดยางคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ฝากช่องนะครับ ไวพจน์ ชาแนล ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อครับเด้อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม